สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับอาจารย์นำโชคนะครับ เพิ่นก็ปล่อยตัวงวดให้มาแล้วนะครับงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนหกหกนะครับ ที่ได้จะได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ สิเป็นจั่งใดได้จังใดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์เป็นยังไงคะสำบายดีบ่
เดี๋ยว สบายดีครับ
หมู่บ้านนี่
<laughs> ยินดีครับ
หมู่บ้านนี่เป็นยังไงโชคดีบ่หมู่บ้านนี่
พ่อครับไม่เหนื่อย ผมก็รับวันพุธครับ
โอ้ เลขที่หยังคือมาออกเบิ้ลเนาะเบิ้ล
เรื่อย เรื่อย
ค่ะ
ผมผมผมยางลงพักก่อนผมยางลงทันไหนก่อน แป๊บนึงครับเด้อ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ
ยางยางแห้งไม่ได้นะคอยยางเอา
ค่ะค่ะ
เนี่ย ความร่ม
ค่ะค่ะ ขาบ่ค่อยดีมันบ่ค่ะอาจารย์
เป็นไง โรคขนาดใหญ่ ครึ่งซีกนะครับ
อืมอืมเข้าใจอยู่ค่ะเออหายหายเร็วๆเด้อค่ะ
ครับผม <laughs> ใช่ไหมเมื่อกี้บอกผมบอกผมก็จะบอกไหนมันก็ยากนะบอกที่ตัวถูกอยู่ครับ
ค่ะเข้าใจอยู่เพราะว่าเฮากินยา
ครับ
อ่า กินยาเกี่ยวกับตัวนี้หลายบางครั้งอ่ะ เพราะว่าคนเอ่อคือว่าล่ะเนาะเพราะว่า ถ้าจะว่าตรงๆมันเอ่อ เอ่อกำ อัมพฤกษ์ข้างนึงมันบ่ค่ะอาจารย์
ผม
ค่ะก็เลยเว้าผิดเว้าถูกบ่เป็นหยังค่ะ บางครั้งก็ตัวเลขชัดเจนบ่ว่ากันค่ะบ่มีผู้ใดอยากเป็นค่ะ
บอกไปแล้วมือบอกไปมือเข้าใจยากนะครับผมมันเมาเนี่ยมันคือ
แม่นค่ะบ่เป็นหยังค่ะบ่ได้ถือสาค่ะ เพราะว่ามันก็บ่มีผู้ใดอยากเป็นนะคะ
คนบอกว่า
เรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตบางครั้งเฮากินยาหลายก็
ครับ
เอ่อเกี่ยวกับเส้นเนาะเส้นมันกระตุกก็เลยเว้าบางคนก็สิว่าเว้าติดอ่างติดหยังแต่ว่าก็จุดประสงค์ของอาจารย์ก็อยากเอาแนวทางมาแบ่งปันบ่เป็นหยังค่ะ
ครับ ผมมีแนวทางอะไรเขายอมรับมันรุดครับเที่ยวนี้
ค่ะหลุดบ่เป็นหยังค่ะ มีเขามีหลุดงวดนี้เฮ็ดไว้แล้วมันบ่ค่ะอาจารย์
แค่แค่แต่หรอครับ
อ่าโอเค พร้อมแล้วค่ะ
มี เก้าเก้าศูนย์หนึ่งครับ
ข้างบนข้างบนแม่นบ่ค่ะอาจารย์
กับ วิ่งบนครับเก้าศูนย์หนึ่งครับ
วิ่งบน
เก้าศูนย์หนึ่ง
วิ่งบนมีมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
มันมีความให้จุดที่คือศูนย์ครับ
เดี๋ยวนะคะมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งเน้นเลขศูนย์แม่นบ่ค่ะอาจารย์
ศูนย์ครับ
เน้นเลขศูนย์
อันนี้ปล่อยปล่อยส่วงนะครับเด้อ อะไรครับเขียนเลย ไอ้ ห้าหกเจ็ดครับอันนี้หนึ่งทิศครับ
เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเป็นเลขติดบนบ่ค่ะ
ครับครับครับ
ติดบน
เบียดเอาทางนี้ไป ไปจับโยงให้กับสามตัวนี้นะครับเด้อครับ วันนี้เอาตัวเอาเอาตัวจริงครับวันนี้
จับคู่มันบ่ค่ะอาจารย์
คู่บันนี้ครับ
ค่ะตัวจริงคือจับคู่
เอาศูนย์ครับ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์สี่ครับ
ศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
ศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เจ็ดค่ะ มีเลขสามตัวป่ะคะอาจารย์
ผมก็จะให้เอาเนี่ยแต่คนไหนมันก็ มันมันจะผิดเอาเอาอะไรเนาะเพราะ
ค่ะ
โอ้ ศูนย์เก้าแปดครับ ว่า
ศูนย์
ศูนย์เจ็ดแปดครับ
ศูนย์เจ็ดแปด
อันนี้ แปดศูนย์สามครับ
แปดศูนย์สาม
ครับ แล้วก็แค่แค่นี้นะครับเด้อ
เอ่อข้างล่างบ่มีข้างล่างนี่เลขสองตัวนี่สามารถไปกลับบนล่างมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับแต่ว่าทางเนียนบนครับ
อ๋ออ๋อ
เนียนบน
เอ่อมีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดอาจารย์เน้นชุดได้ค่ะ
เอาศูนย์แปดนั่นครับศูนย์แปดครับมันเรื่องครับ แปดศูนย์ครับไม่ศูนย์แปดเรื่องแปดศูนย์ครับ
แปดศูนย์
ครับ
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดกับแปดศูนย์เน้นชุดได้ค่ะอาจารย์
เน้นศูนย์เจ็ด
เน้นศูนย์เจ็ด
ครับ
เอ่อเลขสองตัวนี้สามารถไปกลับบนล่างได้แม่นบ่คะแต่ว่าเน้นบนแม่นบ่ค่ะ
ครับเน้นบนครับ
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวมันมันเขาให้เด็กวิ่งเก้า ศูนย์หนึ่งครับมามาตัวหนึ่งนะครับเด้อ
ไปกลับ
แต่ว่าผมมา เรียกผมมาศูนย์กับหนึ่งแต่ว่าผมเอาศูนย์ไหนครับ
ค่ะ
ครับอันนี้มันนี่เลขเลขเลขติด เอ่อ หกเจ็ดเนี่ยมันสามารถตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเอาเอาสามตัวเอายุ่งเลยเอายุ่งกันนะครับสามตัวหนากับสามตัวมันยุ่งจับคู่นะครับ
ค่ะสรุปแล้วเหมือนซ้ำนี่มันค่ะเดี๋ยวนนทิยาขอทวนตัวเลขจักหน้อยหนึ่ง
ผมครับเนี่ยนะครับเด้อ
ค่ะ อ่าแนวทางของอาจารย์นำโชคงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกอาจารย์ให้เลขวิ่งเลขแลนมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งเน้นที่เลขหนึ่ง
ครับ
อ่าเลขติดเลขติดบนนี่มีหามีหกมีเจ็ด
ครับผม
อ่าเลขสองตัวนี่สามารถซื้อได้บนล่างไปครับมีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์เจ็ดกับแปดศูนย์ตัวเน้นคือศูนย์เจ็ดตรงกันไหมคะอาจารย์
ครับผม
สำหรับเลขสามตัวให้มาสองชุดคือศูนย์เจ็ดแปด
ครับ
แปดศูนย์สามตรงกันปะค่ะ
ครับผมตามตรงครับผม
อ่าขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงหายเร็วๆเด้อค่ะ
ผมขอให้ทุกคนเอ่อ ได้ลงเรื่องครับมีโชคมีชัยครับมี
ค่ะ
เงินมีกินเนี่ยเด้อตรงนั้นกันนะครับเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ปิดปิดครับยอมรับครับ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์นำโชคนะคะเพิ่นเป็น เอ่อจะว่าตรงๆเพิ่นเป็น สุขภาพบ่ค่อยดีนะคะเพิ่นเป็น อัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งครึ่งครึ่งตัวนะคะ ก็ ก็บ่มีผู้ใดอยากเป็นนะคะเพิ่นก็อัธยาศัยดีมากนะคะเพิ่นก็ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ ทางช่องเฮานี่ก็ เป็นสะพานบุญให้ทุกคนนะคะตัวเลขมันก็มีเขามีหลุดกับบ่ว่ากันนะคะกันก็เอามาแบ่งปันเพื่อเลขเขาบางครั้งกับพ่อได้ค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวนะคะ เอ่อเลขเพิ่นก็ให้มักจะให้ต้องงวดแบบนี้นะคะแต่ว่าคำเว้าของเพิ่นบางครั้งเพิ่นก็จะเว้าติดๆขัดๆนะคะเพราะว่าเพิ่น เอ่อเป็นอัมพฤกษ์นะคะอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งตัวนะคะแต่ว่าตัวเลขก็ยังชัดเจนนะคะก็อย่าไปถือสมถือสาเพิ่นนะคะแต่ว่าจุดประสงค์ของเพิ่นคืออยากจะแบ่งปันนะคะ นะคะนนทิยาจะทวนตัวเลขอีกรอบนะคะแนวทางของอาจารย์นำโชคนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะคะ เลขวิ่งเลขแล่นนี่สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะเพิ่นให้เก้ากับศูนย์กับหนึ่งเน้นที่เลขศูนย์นะคะเลขติดบนนะคะ ห้ากับหกกับเจ็ดนะคะจับคู่ให้เลขสองตัวนี้สามารถไปกลับบนล่างนะคะเพิ่นให้ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดเน้นที่ศูนย์เจ็ดตัวกันคือแปดศูนย์นะคะ นะคะ เลขสามตัวให้มาศูนย์เจ็ดแปดกับแปดศูนย์สามนะคะความเป็นจริงเพิ่นก็บ่อยากให้เลขสามตัวเพิ่นบอกว่าเลขสามตัวมันบ่ค่อยเข้านะคะนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แต่ก่อนหน้านี้แนวทางของอาจารย์บางครั้งกับเขาสองงวดสามงวดซ้อนนะคะเพิ่งจะมาเว้นนะคะนะคะเขาก็ค่อยติดตามน้ำกันว่าแนวทางของเพิ่นงวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยาก็ขอจบแนวทางของอาจารย์นำโชคงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีค่ะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของอาจารย์นำโชคนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ดีสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์นำโชคปล่อยต่องวดให้มาแล้วงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกครับ วิ่งบนแล้วก็วิ่งเก้าศูนย์กับหนึ่งนะครับเพื่อเน้นเลขศูนย์นะครับ เลขติดบนก็มีหกเจ็ดห้านะครับสำหรับเลขสองตัวจับคู่ก็มีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดก็แปดศูนย์นะครับ เพิ่นก็เน้นเจ็ดศูนย์เน้นเน้นศูนย์เจ็ดนะครับว่าผิดนะครับ เน้นศูนย์เจ็ดนะครับสำหรับเลขสามตัวนี่ก็มีศูนย์เจ็ดแปดกับแปดศูนย์สามนะครับก็เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ดียุติเพียงส่ำนี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ